สวัสดีค่ะสนาแห่งอาณาจักรมังงะทุกท่านด้วยนะคะตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง Ling&Ko senamanga นะคะ ตอนนี้ลุยกับมังงะเรื่องรักนี้ให้คุณคนเดียวนะคะ แล้วก็จะขอขอบคุณเพจผู้แปลนั่นก็คือเพจ ฟีน่ามังงะสบายๆนะคะ เดี๋ยวอาจจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้นะ เอาละถ้าคุณถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย นายน้อยเรื่องมหาวิทยาลัยเอสได้รับการจัดการเรียบร้อยแล้วครับ จัดเตรียมคนขับรถส่วนตัวคอยไปส่งเธอด้วยนะ ฉันไม่อนุญาตให้เธอไปสนิทกับผู้ชาย ห้ามอยู่กับคนที่ไม่รู้จัก ห้ามคุยกับคนแปลกหน้าด้วยนะ ได้ครับ เราไม่คิดเลยว่านายน้อยจะให้ความสำคัญกับคุณเยี่ยนขนาดนี้
誰かの声がする。
ใครทำเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยไปทำมาใหม่
日の光が少しずつ空気を。
ได้ครับผมจะให้พ่อครัวทำมาใหม่เดี๋ยวนี้แหละครับ แล้วก็เตือนให้พวกแม่บ้านเตรียมยาไว้ด้วยล่ะ ถ้าของเธอยังต้องได้รับการดูแลอยู่ ได้ครับนายน้อย ผมควรจะปลุกเธอไหมครับ เธอจะได้มาทำอาหารว่างมื้อดึกให้นายครับ ฉันเหมือนว่าแกอยากจะถูกไล่ออกนะ ผมขอโทษครับนายน้อย ผมจะรีบไปบอกให้พวกเขาทำอาหารว่างมื้อดึกจานใหม่ให้เดี๋ยวนี้ คุณเยี่ยนนี่เป็นยาที่นายน้อยเตรียมไว้ให้คุณเป็นพิเศษ คุณควรจะดื่มมันตอนที่ยังร้อนอยู่นะคะ โห เยอะจังเลย กลิ่นหอมมากเลยนะเนี่ย คุณเยี่ยนคะ รสชาติซุปเป็นยังไงบ้างคะ รสชาติดีมากเลยล่ะค่ะ ดีจริงๆที่ได้ยินแบบนี้ เมื่อคืนนายน้อยไม่พอใจอาหารของฉันเลยค่ะ เขาพูดว่าถ้าเช้านี้คุณเยี่ยนไม่พอใจรสชาติซุป เขาจะไล่พ่อครัวออกด้วยค่ะ
誰かを
เอามันไปให้เธอลองชิมดูก่อน
日の光が少しずつ空気を。
ได้ครับ นี่เขาเป็นห่วงเราเหรอ หลังจากกินเสร็จ นี่คงเป็นห้องหนังสือสินะ อยากรู้จังว่ามันมีหนังสือออกแบบให้เราอ่านไหม ว้าว หรูหราจังเลย หนังสือด้านการออกแบบมันอยู่ตรงไหนนะ เธอเป็นใครกันน่ะ สวยจังเลย เธอคือคนรักของหมูซี่จือหรือเปล่านะ อย่างที่คิดเลย มันรู้สึกเจ็บเวลาเปรียบเทียบกับ ถ้าเราจับคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง หยุดนะ เธอไม่ได้รับอนุญาตให้แตะต้องภาพวาดนี้ ใครอนุญาตให้เธอมา ให้เธอเข้ามาในห้องทำงานของฉัน ฉัน ฉันแค่อยากหาหนังสือไปอ่านค่ะ
誰かをずっと
ภาพวาดนี้สำคัญมากเลยเหรอ
日の光が少しずつ空気を。
เราไม่ได้รับอนุญาตให้แตะต้องเลย งั้นเหรอ อืม เอาเล่มนี้ไปสิ ต่อไปถ้าเธออยากได้หนังสือเล่มไหนให้บอกหวังนะ นี่ไม่ใช่ที่ที่เธอจะเข้ามาได้ ไม่ต้องรบกวนคุณหวังเขาหรอกค่ะ หนังสือเล่มนี้หนามากพอที่ฉันจะใช้เวลาอยู่กับมันไปอีกนานเลยล่ะ ทำไมคุณคิดแบบนั้นล่ะ การอ่านหนังสือคือสิ่งเดียวที่เธอทำในช่วงเวลาว่างที่นี่ งั้นเหรอ ใช่ค่ะ ฉันมาที่นี่เพื่อหาหนังสือ เพราะฉันก็เบื่อมากๆแล้วจริงๆ นี่เธอเดี๋ยวนี้รู้จักเถียงกลับด้วย
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。
อ้าวคุณจะทำอะไรเนี่ย
日の光が少しずつ
ในเมื่อเธอเบื่อนักฉันก็จะหาที่ให้เธออยู่ เอ้า อยู่ที่นี่ไปจนกว่าจะรู้จักให้ความเคารพฉัน โหมซี่เจอคุณมีสิทธิ์อะไรมาขังฉันไว้แบบนี้ เราแค่เข้าไปในห้องทำงานของเขาเท่านั้นเองไม่ใช่เหรอ ทุกคนก็มีพื้นที่ต้องห้ามของตัวเอง ที่ที่ไม่อนุญาตให้ใครเข้าไป สำหรับเราเขาเป็นแค่ผู้ชายที่เราไม่เคยรู้จัก และสำหรับเขาเราก็เป็นแค่ของเล่นเท่านั้น ทำไมเราถึงรู้สึกสับสนจัง หวังเอาอาหารไปให้เธอหน่อย แล้วถามเธอด้วยว่าเธอรู้หรือยังว่าตัวเองทำผิด ได้ครับ
誰かの
เดี๋ยวก่อน ฉันไปด้วยดีกว่า
呼んでいる。日の光が少しずつ空気を。
หิวจัง นี่เราต้องตายอยู่ในนี้แน่ๆเยี่ยนหวันซู อยู่ในนี้รู้สึกยังไงบ้างล่ะ นายน้อยหมู คุณมาที่นี่ทำไมคะ มาเพื่อดูว่าฉันตายหรือยังเหรอคะ คุณเยี่ยน คุณไม่ควรพูดแบบนั้นนะครับ ถ้าคุณขอโทษนายน้อยหมู เขาก็อาจจะปล่อยคุณออกมาก็ได้นะครับ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ ดี ในเมื่อเธอเก่งกล้านัก ฉันก็จะรอดูว่าเธอจะทนได้นานแค่ไหน ฮะ ชิ เฮ้ยผู้หญิงคนนี้
誰か
นายน้อยหมู ประชุมช่วงบ่ายนี้
日の光が
ฉันขอไม่เข้านะ ถ้าพวกเขาไม่ได้มีเรื่องสำคัญอะไรก็ไม่มีประโยชน์ที่ฉันจะเข้าไปไม่ใช่เหรอ แล้วคุณเยี่ยน นายอยากจะถูกไล่ออกเหมือนพวกไร้ประโยชน์บ้างไหม แม้น้อยๆก็ผมไม่กล้าหรอกครับ ทำไมเราถึงรู้สึกสับสนจัง เธอร้องไห้ กี่ปีแล้วนะที่เราไม่ได้รู้สึกอย่างนี้ ทำไมล่ะ หัวใจของเราแข็งราวกับเหล็กกล้านี่ แต่หลังจากที่เราพบเธอเราก็เริ่มรู้สึกถึงความเจ็บปวดในหัวใจ หิวจังเลย แต่เราจะยอมแพ้ไม่ได้นะ เราอาจจะอ่อนแอแต่เราจะไม่ยอมให้ใครมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของเรา ก่อนหน้านี้
誰かの声がする。
เขาเป็นห่วงอาการบาดเจ็บของเรา และตกลงจะช่วยให้เราได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัย แต่แล้วอยู่ๆเขาก็ทำแบบนี้กับเรา เราเป็นเหมือนแค่ของเล่นที่เขาซื้อมาแค่นั้น ในโลกนี้มีแต่คุณย่าที่ทั้งดีและจริงใจกับเราอย่างดีที่สุด และไม่เคยคิดแม้แต่จะทำร้ายเราเลย มานี่สิจ๊ะ ลองใส่ดูว่าพอดีกับหลานไหม ว้าว น่ารักจังเลย แต่ครอบครัวคุณลุง ไม่ยอมรับเรา ไล่เธอออกไปเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นก็ออกไปด้วยกันเลย คุณย่าคะ ไม่ต้องร้องนะจ๊ะเสี่ยวหนัว ไม่ต้องกลัวนะลูก ย่าจะอยู่กับหลานเองนะจ๊ะ คุณย่าหนูคิดถึงคุณย่าเหลือเกิน
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。
หวังเอาอาหารไปให้เธอหน่อย
空気を。
ไม่นะ เยี่ยนเสี่ยวหนัวเราจะร้องไห้ไม่ได้ เพื่อเห็นแก่คุณย่า เราต้องมีชีวิตต่อไป อยากรู้จังว่าคุณเยี่ยนทำอะไรอยู่ตอนนี้ คุณเยี่ยน คุณเยี่ยนคุณบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ เกิดอะไรขึ้น โทรเรียกฟู่จิงเฉิงมาที่นี่ด่วน ได้ครับ นี่เรากำลังจะตาย เยี่ยนหวานซู เราไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นเขาก่อนตาย เธอไม่เป็นไรหรอก เธอแค่ช็อกจากการที่น้ำตาลในเลือดต่ำรวมกับการเคลื่อนไหวร่างกายในสภาวะที่มีความเครียดสูง
ずっと呼んでいる。
พักสักหน่อยเธอก็ดีขึ้นแล้วล่ะ
日の光が少しずつ空気を。
อืม เรายังไม่ตาย ตื่นแล้วเหรอ เยี่ยนหวานซูน เธอนี่กล้าไม่เบาเลยนะ ถึงกับทุบหน้าต่างบ้านใหญ่ขนาดนั้น เธอคงตายไปแล้วถ้าฉันไม่บอกให้หวังเอาอาหารไปให้ อาหาร นี่เขาให้คุณหวังเอาอาหารมาให้เราอีกครั้ง การขอโทษสำหรับเธอเป็นเรื่องยากมากเหรอ เธอเลือกทำสิ่งที่อันตรายแทนที่จะขอโทษเนี่ยนะ อืม ช่างเถอะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ช่วยฉันไว้ ฉันมั่นใจว่าอาการ เออขอโทษค่ะ ขอโทษ ฉันมั่นใจว่าการกลัวของเธอไม่ใช่การแสดงแน่ๆ ฉันหวังว่าเธอจะสำนึกบ้างก็แล้วกัน ฉันต้องพักฟื้นนานแค่ไหนคะ
誰かの声がする。
อย่างน้อยก็อาทิตย์หนึ่ง
誰かがずっと呼んでいる。
หา
日の光が少しずつ空気を。
แล้วฉันจะทำยังไงกับพิธีปฐมนิเทศล่ะ ไม่เป็นไรหรอก ถึงเธอจะเข้าเรียนไม่ได้ฉันก็เลี้ยงเธอได้ตลอดเวลาที่เธออยู่ที่นี่อยู่แล้ว แต่ฉันไม่ได้ต้องการแบบนั้นสักหน่อย งั้นก็รีบๆหายเข้าสิ ถ้าเธอไม่เชื่อฟัง ฉันจะเตะเธอออกไปจากที่นี่เลย ฮึม แล้วฉันคิดว่าอยากอยู่มากนักหรือไง ฉันอยากให้คุณไล่ฉันออกไปมากกว่า นายน้อยครับ การประชุมจากอังกฤษ รู้แล้วเหรอ เป็นเด็กดีอยู่ที่นี่นะ เข้าใจไหม เข้าใจแล้วค่ะ เด็กดี อาจือทำได้ดีมากนะ ขอบคุณที่ชมครับคุณพ่อ ยังไงก็ตาม ฉันไม่สนเรื่องที่แกจะมีผู้หญิง แต่แกห้ามทำอะไรที่เดือดร้อนมาถึงฉันได้เข้าใจไหม
日の光が少しずつ空気を。
ครับ ขอบคุณที่เข้าใจครับพ่อ ดีมากอาจืออย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ ผมรู้ครับ พ่อ แฟชั่นดีไซน์ เออ อืม นายน้อยหมูฉันยังพักฟื้นอยู่นะคะ อืม เขาทำให้เรากลัวจริงๆ นี่สำหรับเธอ อ่านี่มันหนังสือที่ฉันอยากได้นี่นะ ขอบคุณนะคะ แค่นั้นเองเหรอ คุณอยากได้อะไรอีกเหรอคะ
誰かをずっと呼んでいる。
อ๋อ
日の光が少しずつ空気を。
ยังต้องให้ฉันพูดอีกเหรอ เธอหลงเสน่ห์ฉันบ้างหรือเปล่า ค่ะ รู้ไหมคนโกหกต้องถูกฟ้าผ่านะ ฉันไม่ได้โกหกนะคะ เด็กดีของฉันเพื่อเป็นรางวัล ฉันตัดสินใจแล้วว่า แฮมแฮม ผมหวังว่าพวกคุณสองคนต้องอดใจไว้จนกว่าคุณเยี่ยนจะหายดีดีกว่านะครับ นายมาทำอะไรที่นี่ ฉันก็มาเพื่อเปลี่ยนยาให้เธอไงล่ะ ขอยาที่ดีที่สุดให้เธอนะ เธอจะได้หายเร็วๆ หยุดรบกวนเธอได้แล้ว เธอจะได้พักผ่อนมากขึ้น แล้วมันจะทำให้เธอหายเร็วขึ้นเองครับ ไอหมอบ้านี่ เสร็จแล้วจำไว้ว่าอย่าให้แผลโดนน้ำนะครับ อ่ะ โอเคค่ะ แล้วก็อย่าขยับ แล้วก็อย่าให้เธอขยับร่างกายหักโหมมากเกินไปด้วย รีบๆไปสักทีเถอะนะ
誰かをずっと呼んでいる。
ฮ่าเมื่อกี้ตกใจจริงๆนะเนี่ย
日の光が少しずつ空気を。
อืม ยีบื้อเอ้ย นี่เยี่ยนหวันซู หืออ่ะ รีบหายเร็วๆนะ ได้ยินที่ฉันพูดไหม ค่ะ ฉันรู้แล้ว ถ้าคุณอยากให้ฉันดีขึ้นก็แค่หายไปจากโลกของฉันก็พอ สิ่งที่คิดนายน้อยหมูทำงานเคร่งเครียดจัง เขาตั้งใจทำงานสุดๆไปเลย ความเป็นจริง เขาไม่พอใจที่เมื่อวานไม่ได้จูบกับเธอ อยากรู้จังว่าตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวค่ะ รอเดี๋ยวค่ะนายน้อยหมู ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับมังงะเรื่องเรื่องนี้ให้คุณคนเดียว อี พี ที่ อี พี อะไรอีกแล้วเนี่ย อ่า อี พี ที่อืม น่าจะ อี พี ที่แปดถึงสิบสอง นะคะ
誰かの声が
ใช่หรือเปล่าเนี่ย เออ น่าจะ อี พี ที่แปดถึงสิบสอง
誰かをずっと呼んでいる。日の光が少しずつ空気を。
แล้วก็ถ้าแอดพูดผิดตรงไหนอ่ะ ไม่ได้อ่านคำไหนหรือออกเสียงคำไหนผิดแอดก็ต้องขอโทษขอคุณณที่นี้ด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของแอดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย